ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะจะมาสอนวิธีการใช้งาน Student Gear ค่ะ Student Gear นะคะ จะเป็นเมนูนะคะที่จะอนุญาตให้เราสามารถเข้าชมข้อมูลของนักเรียนรายบุคคลได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ เพียงแค่ทำการคลิกเลือกที่ Student Gear เองค่ะสำหรับวิธีการนะคะหลังจากที่ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ได้ทำการเลือกมายังเมนูรายงานผลการเรียนค่ะ จะปรากฏชื่อนักเรียนนะคะ ดังภาพนะคะ แล้วทำการนะคะนำเมาส์นะคะชี้นะคะ ที่หลังชื่อของนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าจะเกิด เกียร์นะคะของนักเรียนขึ้นหลังชื่อค่ะ สมมุติเราอยากจะชมข้อมูลนะคะของนักเรียนคนนี้นะคะทำการคลิกที่เกียร์ค่ะ ก็จะปรากฏข้อมูลต่างๆนะคะ ที่เราสามารถเข้าชมได้อย่างรวดเร็วค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อยากทราบตารางเรียนนะคะ ก็ทำการคลิกก็จะปรากฏนะคะ ตารางเรียนของนักเรียนค่ะ หรือ อยากจะทราบถึง นะคะ ตารางเรียนตามเวลานะคะ ก็จะปรากฏนะคะ ตารางสอนของนักเรียนค่ะ สังเกตได้ไหมคะว่า Student Gear นั้นจะช่วยให้เราเข้าชม ข้อมูลของนักเรียนรายบุคคลได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ